ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอผมอีกรอบนะครับกับเกม Raycity นะครับ เกมรถนะครับแข่งรถประมาณนั้น มีภารกิจให้เราทำนะครับ วันนี้ผมจะมาทำภารกิจอะไรกันภารกิจชนรถ บัสครับ ภารกิจระดับเวล20นะครับคนขับรถใหม่ ครับ กดยอมรับนะครับ ลุยกันได้เลยนะครับ ชนคันเดียวมันเสียเปรียบตรงที่ไม่มีคูณนะครับ ถ้าชนหลายๆคันมันสลับกันนะครับมันจะมีการคูณครับ ผมจะผ่านภารกิจนี้หรือไม่ครับ ตอนนี้ ก็ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ ผ่านครึ่งทางมาแล้วนะครับตอนนี้ มันกระโดดหนีผมด้วยครับเกียน รถบัสกระโดดนะครับ หาที่ไหนไม่ได้ครับ ผมต้องรีบชนมันแล้วครับตอนนี้ ไม่นั้นไม่ผ่านภารกิจแน่นอนครับผมรู้สึกว่า ต้องรีบครับต้องรีบ อีกนิดเดียวนะครับ ผมจะผ่านภารกิจหรือไม่ ผ่านแล้วครับภารกิจชนรถครับ รับรางวัลทั้งหมดแล้วก็กลับไปที่เมืองนะครับ ครับ ผมก็ขอจบภารกิจชนรถเพียงแค่นี้นะครับ